สำคัญเทศบาลนี้จึงสำคัญ จงพร้อมกันคอยร่วมมือ เทศบาลคือบันไดของการปกครองตามครรลองแห่งวิถีประเพณีประชา รวมรักการปกครองท้องถิ่นนำพาดินสุขสันต์ทั่วไป
ที่ท่านกรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี เปิดงานสืบสานประเพณีลอยกระทง ประจำปีพุทธศักราช 2 วันอังคารที่ 8 พฤศจิกายน 2565 การจัดงานลอยกระทงมี
กิจกรมทหารพรานที่ 23 ลำดับผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลดำรงราชานุสรณ์ ลำดับที่ 21 นายผลทองศรีหวงศ์ชมรมแบดมินตัน
ท่านผู้บังคับการกรมทหารพรานที่ 23 ท่านผู้กำกับ สถานีตำรวจภูธรโรงพยาบาล กันทรลักษ์ พร้อมทั้งภริยานะครับ ตลอดจนท่าน รองนายกเทศมนตรี ยังมีเสน่ห์ที่ส่งเสริมให้เมืองไทยน่าอยู่ น่าท่องเที่ยว นะครับณทิยา ปุริเนทิตัง มุนปาทวะสัญชัสสะ บูชา
บริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษประธานในพิธีค่ะ และก่อนที่ท่านประธานจะได้นำคณะผู้บริหารนะคะ
ทางสภาเทศบาลเมืองกันทรลักษ์ก็ไม่ได้ทำให้ท่านผิดหวังนะคะ ภายใต้การนำของท่านสงวนศักดิ์ชโลธร ท่านนายก
ชัย สนุกกันจริงลอยกระทง
วันเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งพวกเราทั้งหลายชายหญิงสนุก คุณจะส่งให้เราสุขใจคุณจะส่งให้เราสุขใจ สุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
จากคนที่อยากมาเป็นตาห
จะส่ง
ผู้เข้าประกวดหมายเลข1นางสาวกนิการัตนวัน
สัดส่วน 34 24 36 สูง 170 เซนติเมตร
สวัสดีค่ะ หมายเลข2นางสาวประภัสสรสุภชาติ
ร้านกาแฟมุมสบายค่ะ
ส่งเข้าประกวด ชุมชนหนองยะลาด1เป็นชุมชนในสังกัดเทศบาลเมืองกันทรลักษ์นะคะ ซึ่งเป็นชุมชนเข้มแข็ง
Hello everyone. My name is ปนัดดาศิว
กันทรลักษ์ช่วยกันเป็นแรงเชียร์และแรงใจให้สาวน้อยเยาว
หมายเลข 6 นางสาวล้ำค่าจินาวัน
1เวดดิ้งสตูดิโอร่วมกับชุมชนหนองยะลาด2ส่งเข้าประ
กวดค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอนเอ๋ยมองประโอนเอ๋ยสวัสดีค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลข 12 นางสาววิชนา
สาวงามผู้เข้าประกวดทุกๆหมายเลขนะคะล้วนเป็น ลูกหลานของชาวอำเภอกันทรลักษ์นะคะดังนั้นนะคะ1ดอก1คะแนน5ดอก1ช่อ100คะแนนค่ะ1 22 ปี สัดส่วน 32 25 35